พองาน maintenance เส้น main เส้นใหญ่เสร็จจบนะครับ ชื่อในตัวเขาเองก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็น main คือเป็นเส้นหลักปลายทางคือมีผู้ใช้น้ำอยู่เป็นร้อยเป็นพันนั่นแสดงว่าเราจะต้องเปิดน้ำใน main ในเส้นหลักให้ปลายทางใช้กันก่อนนะครับ ส่วนอีกหนึ่งลายตรงนี้ที่เป็น หนึ่ง นิ้ว อาจจะต้องใช้เวลา สามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงเราประเมินหน้างานไม่ได้เลยนะครับ เพราะหน้างานอยู่ใต้ดิน เราจะให้คนเป็นร้อยเป็นพันรอเคสเดียวตรงนี้แล้วเปิดน้ำพร้อมกันนั่นหมายถึงคนอีกเป็นร้อยเป็นพันที่ปลายทางต้องมารอเคสเดียวตรงนี้ครับผมคลิปนี้จึงเป็นที่มาของคำตอบของคำถามที่ถามว่าที่สอบถามเข้ามาว่าทำไมเราต้องติดตั้งประตูน้ำทั้งๆที่เราก็จะต้องฝังกลบเพราะว่าเราจะต้องเปิดน้ำให้คนส่วนใหญ่ใช้ก่อนนะครับ ส่วนทางนี้เคสนี้เดี๋ยวเรารับมือเองนะครับพอในเส้นท่อมีแรงดันน้ำส่งให้คนเป็นร้อยเป็นพันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทางนี้เราก็จำสดครับ แล้วใช้ประตูน้ำบล็อกจากนั้นก็ใจเย็นๆเป็นการติดตั้งอุปกรณ์เข้าบ้านหลังเดียวหลังนี้ โดยที่คนส่วนใหญ่อีกเป็นร้อยเป็นพันก็ไม่ต้องมารอเคสเดียวเคสนี้นะครับ ขอบคุณที่สอบถามเข้ามานะครับ ตอบช้าแต่ตอบนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่สละเวลารับชมสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดี